ครับก็สวัสดีปีใหม่กับทุกๆท่านนะครับ ก็มาศึกษา ด้วยกันนะครับ ปีนี้กับคอนเทนต์ ศึกษาเกี่ยวกับแร่ทองคำจากหินนะครับ ดึงหิน ที่มีทอง แล้วก็ดึงทองออกมาจากหิน มาให้เป็นทอง เก้าสิบเก้า จะได้หรือเปล่า ศึกษาร่วมกันนะครับ ทีนี้ก็มารู้จัก กับหิน อย่างน้อยๆปีใหม่ก็ให้มารู้จักกับหินนะครับ เรียนกันมาตั้งนาน หินก็มีอยู่หลายชนิด ทุกชนิดก็มีแร่ทองนะครับ ตามกลุ่มหลักใหญ่ๆ โดยเฉพาะแร่คอร์ตนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ส่งหินมาจากเหมืองทองคำมาให้นะครับ ปกติแล้วทองคำจะอยู่ในหินเนี่ยจะมองไม่เห็นนะครับ เราต้องพยายามศึกษามองไปเรื่อยๆ แล้วจะเห็น เมื่อเราเห็นแล้วทีหลังเราดูไกลๆเราก็รู้แล้วว่า หินชนิดนี้มีทองคำ หินที่มีทองคำได้ดีและก็มากคือหินคอร์ตนะครับ มันจะมีแร่ทอง แล้วก็ เมื่อเรา ไม่มั่นใจก็เอามาตำนะครับ นี่คือการศึกษา ที่ผมทำมาหลาย วันแล้ว เอามาตำนะครับ ตำแล้วก็ไปล้างดูว่ามีทองหรือไม่ ถ้ามีก็ โอเคนะครับ ว่าแหล่งตรงนี้มีทองก็มาตำให้เยอะๆ แล้วก็เอามาร่อนให้เหลือน้อย แล้วก็พาไป ใช้สารเคมีเพื่อดึงทองคำออกมานะครับ เนี่ยครับ เราตำได้เป็นเยอะๆอย่างนี้ แล้วพาไปใส่ ที่ร่อนทองอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีขายไม่กี่บาทครับ แล้วก็เราจะได้ หาแร่ที่มันน้อยไปมาน้อยเราใช้สารเคมีได้น้อยประหยัดนะครับ นี่คือส่วนหนึ่งที่เราตำไว้แล้วก็ พาไปล้าง เอาที่ไม่ใช่เป็นทองออกไปนะครับ เห็นไหมครับ ที่เหลือก็เป็นโลหะที่หนัก แล้วก็ได้พาไปในขั้นตอนของ ดึงทองคำออกมา มันได้ประหยัดสารเคมีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มารู้จักกับ การดูแร่ การดูหินนะครับ ดูยังไง เนี่ยครับ ดูยังไงก็ถ้าดูไม่รู้เอามาตำนะครับ ตำแล้วมาร่อนดู ถ้าเป็นเม็ดทองก็เม็ดมันเหมือนทองนะครับ เม็ดเหมือนทอง แต่อย่าลืมว่ามันมีแร่ไพไรต์อีกตัวหนึ่งที่ใกล้ใกล้เคียงกัน แต่ทองคำมันก็เป็นทองคำครับ มันจะมีความวาว แวว มันไม่แววนะครับ มันมีความวาว มันไม่แวบวับ นะครับ นี่ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ส่งหินมาจากเหมืองทองคำมาให้ เนี่ยครับ ก็มีอยู่สามเกรด เกรดเขาบอกสีดำมีทองน้อย สีเขียวมีทองมาก แล้วก็สีเนี้ยสีชมพูจะมีทองคำมาก นี่แหละครับ จาก จากเหมืองทองคำที่เพื่อนๆส่งมาให้ เขาบอกว่ามันไม่มีทองคำมากมาย มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นหรอกในเหมือง หนึ่งตันจะได้ทองประมาณนักสองกรัมมั้ง ก็มองไม่เห็น ทีนี้เนี่ยครับ ทองคำที่เราเจอในหิน คือหินตะกอนนะครับ นี่คือหินตะกอน แล้วก็นี่คือประเภทของคอร์สนะครับ เขามี มี มีแร่ทองคำอยู่เหมือนกัน ดูยังไง คือมันจะไม่ ไม่แวบวับนะครับ มันจะวาว ถ้ามี มีแร่ทองอยู่ มันจะเป็นเม็ดเล็กๆ มันจะมีความวาวของมันดูนะครับ ที่ผมทำร่อนมาแล้วที่ซ้ำเมื่อกี้ แล้วก็ร่อนออกมา ให้มันเหลือน้อยเพื่อจะพาไปกัดดึงทองคำออกมา เนี่ยดูครับ เดี๋ยวผมขยายให้ดูใช้กล้องขยายแล้วก็ซูมให้มันเป็นเม็ดใหญ่ขึ้นมา ทีนี้ตามได้ละเอียดมากแล้ว แต่ว่ามันต้องไปซูมให้ ให้ ให้เห็นนะครับว่ามันมี มีทองอยู่ในเม็ดหินจริงๆ ที่เว็บปั๊บเว็บปั๊บดูนะครับ มันจะเป็นคอร์สด้วย แต่ถ้ามันวาว มีสีวาวเป็นสีทอง นั่นก็คือทองคำเนี่ยครับ จากเยอะๆอย่างนี้ครับ เราพาไปร่อนให้มันเหลือนิดเดียว เพื่อเราประหยัดในการใช้กรดในการกัดทองขึ้นมาอย่างไรแล้วแร่ทองคำจะมีอยู่ทั่วไปนะครับ โดยเฉพาะภาคใต้จะมีมากที่จังหวัดประจวบแล้วก็จังหวัดปัตตานี ที่อำเภอสุขิริน มันไม่ได้มีทั่วไป ทางภาคอีสานไม่มีทองคำนะครับ มันอยู่ในหินทุกทุกชนิดนะครับ มันมีมากมีน้อย อย่างไรแล้วนักวิชาการเขาบอกว่าในประเทศไทยมีแร่ทองคำน้อยมากไม่คุ้มทุนกับการทำเหมืองนะครับ ดังนั้นแล้วอย่าเพิ่งคิดไปว่าเราจะทำทองจากหินได้ เราแค่มีความรู้เผื่อเราเจอทองคำที่เป็นเม็ดทองอยู่ในหินเยอะๆ เราได้ดึงทองคำออกมาได้แค่นั้นครับ ขอให้เป็นองค์ความรู้ไปด้วยกัน ผมทำไปพร้อมๆกันในคลิปหน้านะครับ จะเริ่มกัดด้วยสารเคมี แล้วก็เริ่มเผาเล่นแร่แปรธาตุกัน ดึงหิน แร่หิน แร่ทองคำจากหินออกมานะครับ เนี่ยครับ ผมใช้กล้องซูมเข้าไปให้เห็นนะครับว่าเม็ดที่ตำละเอียดแล้วในเม็ดของ ของหินที่เป็นเม็ดนะครับ ทีนี้เราไม่มองไม่รู้ว่าเป็นเม็ดแต่ต้องใช้ใช้ขยายซูมเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับ มันจะเห็นเม็ดทองเม็ดเล็กๆ จะมีความวาวของมัน แต่อย่าลืมนะครับ มีแร่หนึ่งที่มันอยู่ใกล้กับทองคำคล้ายกับทองคำมากคือไพไรต์นะครับ เขาเรียกว่าทองคำคนโง่ ไพไรต์มันอยู่สีมันจะเจือจางกว่านะครับ สังเกตสีมันจะจืดกว่าทองคำ ทองคำเห็นไหมครับมันจะออก เห็นไหมครับ ถ้าสังเกตดู มันจะมีความประกายเป็นเหลือง นะครับ อย่างเราว่าสมมติได้หินที่เพื่อนส่งมาให้ดูนะครับว่ามีทองหรือเปล่า ในก้อนนี้ ก็เอาไปตำนะครับ ผมก็ดูสายตาไม่เห็นเหมือนกันว่ามันมีทอง ก้อนนี้ดูสายตาไม่มีนะครับ ก็บอกไปตำ แต่ถ้าเราเคยรู้ว่าหินชนิดไหนที่มีทองคำ ถ้าเราดูเป็นแล้วจะรู้ว่าก้อนไหนมีทอง นั่นคือดูประจำดูเรื่อยๆ มันจะมีความชำนาญในการดูว่าก้อนนี้มีทองคำ แต่ถ้าว่าชัวร์ที่สุดคือตำอย่างนี้ครับ ตำให้ละเอียด แล้วพาไปล้าง แล้วใช้ ถาดร่อนทอง ก็จะได้รู้เลยว่ามันมี โลหะทองคำไม่ได้ทองคำหรือไม่ เราดูสีสันสีเหลืองคล้ายทองก็จริงแต่บางทีมันไม่มี แร่ทองคำนะครับ มันดูที่ เม็ดของทองคำเท่านั้นที่เราตำแล้ว มันจะอยู่เป็นเม็ดของทองคำ เพราะทองคำที่อยู่ในหินมันเป็นทองคำประเภทปฐมภูมินะครับ มันไม่เหมือนทองคำที่เขาร่อนทั่วไปในลำธาร ถ้าร่อนในลำธารเขาเรียกว่าทองคำปฐมภูมิ คือทองคำที่ผุก่อนมาเป็นก้อนแล้ว นะครับ ยังไงแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เป็นกำลังใจ ยังไงกดไลค์กดแชร์ศึกษาเรื่องทองคำไปด้วยกันนะครับ ปีนี้ เล่นแร่แปรธาตุดึง แร่ทองคำจากหินออกมา ให้ได้นะครับและมีความรู้ตรงนี้อย่างไม่ปิดบัง และขอบคุณทุกท่านที่ให้ความรู้ ที่โทรไปถามแล้วก็ไม่ปิดบังกันนะครับ ว่าทำยังไงยังไง ยังไงแล้วก็เหมือนกันนะครับ ผมถ้ามีอะไรก็ สอบถามแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ ไม่มีการปิดบัง ไม่มีการปิดบังนะครับ เนี่ยครับ สารเคมีก็ไม่มีกี่ตัวครับ ก็มีกรดไนตริก ไฮโดรคลอริก ซัลฟูริก แล้วก็พวกตกตะกอนทอง ก็มีอยู่หลายตัวที่ตกตะกอนแล้วแต่ ความถนัดของใครนะครับ แล้วก็เตาที่ใช้เผาความให้ความร้อนนะครับ อย่าลืมแล้วกันนะครับ คลิปต่อไปก็มาเจอกับ คลิปดึงทองคำออกมาจากหินโดยใช้ สารเคมีหรือใช้น้ำกรดนะครับ แล้วจะได้ผลอย่างไร แลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ดึงทองคำออกมาจากหิน